ค่ะมาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะวันนี้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองได้มีการทลายเครือข่ายแอปพลิเคชันปล่อยเงินกู้ออนไลน์นะคะโดยคิดดอกเบี้ยร้อยละ 40 ต่อ 7 วันและถ้าหากว่าเบี้ยวหนี้ก็จะมีการประจานนะคะแล้วก็พบว่ามีประชาชนหลงกู้เงินกว่า 15,000 คนค่ะ ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองบุกจับแก๊งปล่อยเงินกู้ออนไลน์ในอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งย่านถนนเอกชัยในจังหวัดสมุทรสาครนะคะจับคนโทรศัพท์ทวงหนี้ได้ 8 คนยึดโทรศัพท์มือถือ 30 เครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก 35 เครื่องและสมุดบัญชีลูกจ้างอีกจำนวนหนึ่งนะคะนี่ก็เป็นการจับกลุ่มหลังจากได้รับการร้องเรียนจากประชาชนนะคะว่ามีแอปพลิเคชันปล่อยเงินกู้อย่างเช่น Uwallet Ant Loan U Loan Majic Card และ Bee Bath นะคะโดยปล่อยเงินกู้ตั้งแต่ 2,000 ถึง 5,000 บาทแต่คิดค่าธรรมเนียม 39% นะคะแล้วก็คิดดอกเบี้ย 0.05% ต่อวันโดยให้ชำระคืนใน 7 วันอย่างเช่นถ้ากู้มา 2,000 ก็จะได้เงินกู้เพียง 1,120 บาทพอครบ 7 วันต้องจ่ายคืน 2,007 บาทนะคะเท่ากับว่าต้องจ่ายดอกเบี้ย 787 บาทแล้วก็มีผู้เสียหายนะคะอย่างเช่น คนนี้เนี่ยนะคะเขากู้เงินจาก 13 แอปพลิเคชันมีหนี้กว่า 36,000 บาทแต่ว่าได้เงินมาจริงๆเพียงแค่ 20,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ
Search ในทาง YouTube อะค่ะแล้วก็มีคนแบบว่าแนะนำมาว่ากู้เท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม
แล้วก็
แล้วก็เข้าตามที่เขาแนะนำ
แล้วก็เข้า แล้วก็เข้าตาม Play Store ค่ะแล้วก็โหลดแอปมา
อ่า แล้วเวลาเขาทวงเขาทวงยังไง
ทวงแบบโหดค่ะ
เป็นยังไงโหดอ่ะ
ทวงแบบขู่ฆ่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
มีอย่างนี้ด้วยนะ
มีค่ะ
อ่า
พูดเหมือนคล้ายๆแบบให้หายสาบสูญไปอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
มีเหมือนกันเพราะว่าน้องเขาขอข้อมูลไปแล้วก็เซ็นเอกสารให้น้องเขาแล้วค่ะ
อืมแล้วเขาก็ไปโทรขู่ทางพ่อแม่ว่าถ้าลูกไม่จ่ายก็จะมีอย่างนู้นอย่างนี้
ตอนนี้ยังอะค่ะแต่ว่าน้องบางคนเขาโทรไปแล้วมีเหมือนกัน
นั่นก็เป็นวิธีการในการทวงหนี้นะคะแต่ว่าทางผู้บังคับการสืบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองพลตำรวจตรีพันธนะนุชนาถเนี่ยบอกว่าเวลาที่เขาจะสมัครแอปตัวนี้เนี่ยนะคะ จะต้องอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลในโทรศัพท์มือถือคือต้องให้อนุญาตด้วยนะคะทั้งรูปถ่ายเบอร์โทรติดต่อในโทรศัพท์เพราะว่าถ้าหากผิดนัดชำระหนี้คนทวงหนี้จะโทรไปทวงที่คนอื่นๆรอบตัวผู้กู้คือเป็นการสร้างความอับอายนะคะบางรายเนี่ยมีการนำภาพถ่ายที่ดึงมาจากโทรศัพท์ของคนกู้นี่แหละมาตัดต่อและประจานด้วยค่ะแอปพลิเคชันนี้มีนายทุนชาวจีนเป็นเจ้าของและตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวนะคะเบื้องต้นพบผู้เสียหายตกเป็นเหยื่อกว่า 15,000 คนค่ะ
นี่หน้าตาของแอปที่ปล่อยเงินกู้นะฮะ
ค่ะ
หน้าตาจะเป็นแบบนี้
อืม
แต่หลังจากนี้พอมีข่าวไปยังไม่ก็เปลี่ยนอีก
ใช่ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวมันก็มีแอปอย่างอื่นมาอีกนะฮะ
ค่ะ